ทแดนโยซับกายตอนนี้เราอยู่กับรายการ Freestyle Custom นะครับช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยที่เราจะออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ เพื่อนๆและรถมอเตอร์ไซค์ที่เห็นไปเมื่อกี้ Royal Enfield Hunter 350 วันนี้เราจะไปออกทริปนะก็ชวนเพื่อนๆมาออกทริปกันนะครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อปิ๊กครับ ครั้งแรกของรุ่นนี้ครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเคยใช้ตัว GT 535 Feeling มันต่างกันสองรุ่น
เมื่อกี้ได้จับไปแป๊บหนึ่งละเป็นไง
นิ่งครับ แล้วก็ไม่สะท้านค่อนข้างเงียบด้วย ขี่ดี
ดีๆครับพี่พร้อมไหมพี่วันนี้
พร้อมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
แนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับพี่
ทำตัวให้ว่างครับ
โอ้คุณนี่มันเท่จริงๆนะครับคุณเอกก็ขี่ RE นี่ครับ
ใช่ครับ
ตัวไหนครับ
ตัว Interceptor 650 ครับ
เย้เคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อนิวครับ
ครั้งแรกว่าพี่กับการขี่รุ่นนี้
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกกับ RE เลย
กับ Royal Enfield เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกัน
มันแน่ๆ ของพี่นิวขี่คันไหนพี่พาไปดูหน่อย
คันนี้เลยครับ นี่เลยครับ
ตัวนี้นะครับคันเทา นะ เครื่องบล็อกจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ฝากกระเป๋าไว้กับพี่นิวนะครับพอดีมันมีแหลกนะฮะ
ใช้งานจริงครับ
ใช้งานจริงนี่ใช้งานจริงเดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับไปกับ
ใช้งานจริง
ที่ไหนนะพี่ร้าน Home Zip
โฮมซิกครับลาดพร้าว
Home Zip ลาดพร้าว115นะครับกับ Royal Enfield Hunter 350 โอเคไป let's go เอาไปเลยพี่ ถึงแล้วครับโฮมซิปครับ ด้านหลังผมนะฮะ เป็นร้านกาแฟนะฮะ เอกเป็นไง มันปะ
โอ้ยขี่ดี
เออเดี๋ยวก่อนจะเข้าร้านกาแฟเดี๋ยวมาพูดถึงการขับขี่ก่อนเนี่ยเป็นไง
feeling อะ มันนิ่มเว้ย
อ่า
มันเหมาะกับการขับในเมืองอะครับ
อ่า
โคตรเพลินเพลิน
ตอน change เกียร์ตอนเร่งเครื่องเป็นไง
และ ได้เลยนะ
อืม
ผมชอบระบบโช้ค มันนิ่มเว้ยนั่นแหละอ่ะ
เฮ้ย
เออ
จากนนทบุรี
เป็นไงพี่ ขี่คันนี้แล้วเป็นไงพี่
ดีครับ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคล่องตัว แล้วมัน
อ่าฮะ
เป็นรถขนาดกลางที่มันเหมาะกับการใช้งานในเมืองอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนเส้นลาดพร้าวที่เรามาเนี่ยรถมันค่อนข้างติด มันก็คือค่อนข้างแบบ ซอกแซกได้มุดได้ไม่ติด สะดวก
สะดวก
คล่องตัว
ถือว่าในเมืองนี่ไม่ตอบโจทย์นะพี่
ตอบโจทย์สุดๆเหมาะกับการใช้งานในเมืองเลย
อื้อหือ
ออกทริปก็ได้
พี่นิวเป็นไงบ้างขี่วันนี้
โหประทับใจมากเกินคาดสำหรับรถพิกัด 350 ซีซีนะ
อืม ครั้งแรกด้วยเนาะพี่
ถือ ว่าตอบสนองได้ดีทั้งช่วงจังหวะจะแซงหรือว่าช่วงที่อยู่ในช่วง การจราจรคับคั่งอย่างเงี้ย ก็ถือว่าใช้ได้ดีเวลาอยู่ในโค้งก็ใช้ Engine Brake ก็ถือว่า smooth มาก
อืม
ไม่มีการกระแทกอะไรเลย
จังหวะตอนที่พี่ขึ้นโค้งบนสะพานเห็นใช่ไหม เป็นไง
ครับผม
control ง่ายไหม
control ง่ายมากแฮนด์ระยะแฮนด์ทุกอย่างดีหมดเลยครับถ้านั่งสมมติถ้าเกิดใครอยากจะลองสัมผัสก็สามารถ
อืม
เข้าไปได้ที่ RoyalEnfieldThailand ทุกสาขา
อุ้ยก็มีขายตรงด้วย ก็สำหรับผมแล้วเนี่ย การขับขี่ Royal Enfield แน่นอนครับ ขับขี่นิ่มนุ่มนวล ให้อัตราการเร่งอยู่ในระดับ ปานกลาง เพราะว่าเป็นรถขนาด 350 ซีซีนะครับ แต่ความคล่องตัวในเมืองต้องบอกเลยว่าโคตรมัน โคตรได้นะครับ ไปได้หมดในเมืองรถติดๆเนี่ยสบายเลยฮะ ความนุ่มนวลของระบบโช้ค แล้วก็เสริมด้วยเบาะเนี่ยเบาะเขาค่อนข้างหนาไง มันก็เลยกลายเป็นว่ารถคันนี้ขี่นิ่มขี่สบาย Hunter 350
สวัสดีค่ะ Home Sip Cafe นะคะ อยู่ลาดพร้าว115ค่ะ เป็นร้านกาแฟแบบว่าแนวบ้านแบบ เหมือน relax อะค่ะ อยากให้ลูกค้ามานั่ง chill ทำงานหรือมานั่งคุยกันก็ได้ค่ะฝากด้วยนะคะ
ร้านกาแฟแบบบ้านๆ
ใช่
เพราะว่าเป็นบ้านจริงๆนะครับ
เป็นบ้านจริงๆค่ะ
ที่นี่ขายอะไรบ้างฮะ
มีกาแฟขนมค่ะ ตอนนี้มีเท่านี้
อ่า
มีพวกเครื่องดื่ม
เปิดกี่โมงครับผม
ขนม เปิด8 โมงครึ่งถึง5 โมงเย็นค่ะ
คืออินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะครับติดตามได้ที่ไหนครับ
ประกายไปกันค่ะ IG
อ่า
ใช่ หรือว่าจะเป็น TikTok PKPK ค่ะ
คอนเทนต์ดีครับคอนเทนต์ดี
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพาเข้าไปชมในร้านหน่อยครับมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ จริงๆที่ร้านนี่คือตอนแรกเป็นบ้านร้างแบบไม่มีคนอยู่มา20กว่าปีแล้วค่ะ แล้วเราก็เอามา
อ๋อ
renovate ทำใหม่
อืม
ใช่ใช่ก็ทำใหม่หมดเลยตอนแรกพื้นนี่ก็เป็นพื้นไม้
อ่า
เป็น น้ำท่วมด้วย ใช่คือหลายคนอ่ะเขาชอบโครงบ้านแต่เขาไม่ตัดสินใจอยู่เพราะว่าน้ำท่วมแต่เรา
อ๋อน้ำท่วม อ่า อ๋อนี่ถมขึ้นมาด้วยไหมครับ
เรา ก็ไม่ถมนะคะแต่ว่าเหมือนทำกันด้านหน้าบ้านให้มันไหลเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
อันนี้อาจจะไม่เห็นใช่
แต่แบบเวลาน้ำท่วมพอน้ำขึ้นท่วมปุ๊บเราก็เอาเรือมาแล่นกินกาแฟอะไรประมาณนี้ได้
ก็ ได้ อ่าได้ไม่ใช่
อ๋อได้ <laughs> ไปแล้วไปกันใหญ่
ก็แบบได้อีก feel หนึ่ง
อุ้ยมีน้องหมาด้วย
ค่ะมีน้องหมาใช่ที่ร้านก็
อืม
ถ้าลูกค้าชอบ รักสัตว์ก็คือมาชอบจะมีพนักงานต้อนรับแต่วันนี้
สวัสดีครั
เป็นอะไรไม่รู้
บ
ยังไม่ได้กินข้าว
อันนี้มาลูก
ลักกี้
ค่ะ น่ารักแผ่จังเกิลไหมลูก อย่างเงี้ยเจอผมด้วยคนรักหมาด้วยฮะ
ก็จะเป็นเอา outdoor ค่ะแต่ว่า
เอาดอ
ถ้าข้างนอกส่วนใหญ่ ตอนช่วงบ่ายไปแล้วมันถึงจะหน้าบ้านมันถึงจะร่มค่ะแต่ถ้าตอนเช้าเนี่ยคือแดดมันจะเข้ามาเต็มเลย
อ่า อืม รับวิตามินอ ีแบบเต็มที่เลยเนาะ
ใช่ก็มีนั่งเล่นแล้วก็ถ้ามาหลายคนก็เราก็มีเก้าอี้สำรองให้ก็กางกันได้
อ
ตามสบายเลยจะนั่งตรงไหน
ืมช่วงเย็นๆเนาะ feel กำลังดีใช่ไหมครับ
ใช่ feel จะดีมากแต่พอดีมาช่วงสายเนาะมันก็เลยแดดมันยังอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ ครับโอ้โห
อ่าขอบคุณค่ะมานั่งเล่นได้แบบยาวๆอยากให้แบบ มานั่งชิลๆกัน
กันเองกันเองอย่างนี้เนาะ
ใช่มาง่ายด้วยค่ะถ้านั่งเขาเรียกว่า MRT เนาะสายสีเหลืองค่ะ
อ่า อ่า
บางกะปิค่ะลงมาเดินมา200เมตรก็ถึงแล้วค่ะ
อืม วันนี้ที่พวกเราได้มารวมตัวกัน มันเกิดขึ้นจากมอเตอร์ไซค์เพราะพวกเรามีความชอบและความหลงไหลไปกับมัน ถึงแม้ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันออกไป แต่หนึ่งสิ่งที่ทำให้เรานั้นคุยรู้เรื่องนั่นก็คือเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ การที่เราชอบออกเดินทางไปกับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ บางคนอาจจะชอบเดินทางไปคนเดียว หรือบางคนก็อาจจะชอบเดินทางขับขี่ไปกับเพื่อนๆ ทุกอย่างล้วนมีความสวยงามในตัวมันอยู่แล้วครับ สิ่งรอบข้างที่เจอไม่ว่าจะเป็นผู้คนวิวทิวทัศน์ ทุกเรื่องราวระหว่างทางที่เราได้เจอได้ทำความรู้จักกับใครหลาย ๆ คน ได้มีความสุขกับสิ่งนั้นที่เราได้ทำแค่นั้นก็พอละ มันอาจจะดูแปลกสำหรับใครหลาย ๆ คน แต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณลองมาสัมผัสกับมันดู คุณอาจจะหลงรักสิ่งนั้นเหมือนกันกับพวกเราก็ได้ Freestyle Custom ชีวิตติดมอไซค์